เอาคุณผู้ชมไปต่อที่ขอนแก่นกันบ้างชาวบ้านที่อำเภอมัญจาคีรีเขาบอกแย่แล้ว ตอนนี้มีคนร้ายออกอาละวาดนะคะตระเวนงัดตู้งัดเงินจากตู้เติมน้ำมันสุดท้ายไม่ได้เอาไปแต่เงินนะน้ำมันก็เอาไปด้วยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดตู้เติมน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะจับภาพวัยรุ่น3คนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันนะคะนี่มาจอดหน้าตู้เติมน้ำมันแบบหยอดเหรียญคือดูเผินๆเนี่ยก็ดูเหมือนมาเติมน้ำมันปกติแต่สุดท้ายกลายเป็นโจรค่ะถือมีดพร้าแล้วเดินไปหลังตู้ใช้มีดงัดกุญแจแล้วถอดปลั๊กไฟตู้เติมน้ำมันขโมยเงินแล้วก็ขโมยน้ำมันหลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเจ้าของตู้เติมน้ำมันเล่าแบบนี้บอกไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกวันที่ 14 มกราคมคนร้าย 3 คนมางัดช่องเก็บเงินตู้น้ำมันของเขาทั้ง 3 ตู้เลยนะได้เงินไปหมื่นกว่าบาทแถมยังขโมยน้ำมันดีเซลไปอีก 25 ลิตรลองไปฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของตู้ค่ะ
แล้วก็เปิดกล้องดูวงจรปิดดู ประมาณ 01:55 ที่มันออกไป แล้วมันได้น้ำมันไปถังหนึ่งประมาณ25 ลิตร ที่ผม เติมมาที่ผมทำมา เอามาไว้ตลอด แล้วก็ถังดับเพลิง1ถัง
สุดท้ายทั้ง3ไม่รอดสิคะถูกตำรวจจับได้ขณะกำลังไปทำอะไรรู้ไหมฮะไปลักทรัพย์บ้านอีกหลัง
อ๋อย่ามใจนะย่ามใจ
คือเห็นไหมว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะก็คือไปจับได้ขณะกำลังลงมืออีกคดีหนึ่งเลยอ่ะในอำเภอพระยืนนะคะทราบว่ามีทั้งเยาวชนอายุ13ปีอายุ15ปีอีกคนอายุ19ปีค่ะทั้ง3ก็สารภาพว่าชวนกันไปงัดตู้เติมน้ำมันในพื้นที่ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเงินที่ได้มาก็จะเอามาแบ่งกันใช้เที่ยวตามประสาวัยรุ่นนะคะ
วัยรุ่นเยาวชนก่อเหตุอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ